โอเคครับเพื่อนๆมาถึงเกมนี้บ้างครับ Delta Force Black Hawk Down ตัวหนักตัวตึงกราฟิกสวยนะครับ กับการทดสอบวันนี้ ZOTAC Gaming ครับ 3070 Ti RAM 8 GB นะครับการ์ดเก่า 3-4 ปีที่แล้ว ผมจะมาเทียบเคียงกับ 5060 Ti RAM 16 GB ปีนี้เพิ่งออกใหม่ๆนะครับ ตัวทดสอบเหมือนกันหมดครับ CPU R9 5900X RAM 32 GB บัส 3200 เมนบอร์ด B450M Steel Legend ของ ASRock หน้าจอนะครับเป็น Full HD 165 Hz ใช้สเปคเทียบเคียงเหมือนกันจะเปลี่ยนแค่การ์ดจอมาดูกัน การราคา 8-9 พันมือ 2 ตัวนี้หาซื้อพอได้ ซื้อกับพ่อค้าคนกลางที่ไว้ใจได้นะครับ แพลตฟอร์มต่างๆ ต่างราคากับ 5060 Ti 5060 พอสมควร มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าไปเล่น 5060 Ti เนี่ยมี 15,000 up ถึง 15,000 17,000 อะไรอย่างนี้ ไอตัวแรมที่เป็นอะไรนะ แรม8กิกอาจจะเป็น 15,000 17,000 แถวๆนั้นแถวๆนั้น แต่ถ้าเป็นแรม16กิก 17,000 ถึง 20,000 กว่า แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ไฟ RGB ทรงเซิงต่างๆนะครับ ตามนี้อ่ะผม test เลย มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเกมนี้ Black Hawk Down นะครับ สเปคข้างจอจะมีขึ้นให้เห็นนะครับ MSI Afterburner ผมจะขึ้นให้ข้างจอเลยว่าอุณหภูมิความร้อนอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้มันบั๊กอะไรไม่รู้ อุณหภูมิมันมองไม่เห็นนู่นนี่นั่นนะครับ ตามนั้นเลย โอเค ตามนี้ เข้าแบบเลยโป๊ะ
Once more into the breach.
ลุยเลยเพื่อนเอ๋ยอุณหภูมิดูไม่ได้นะครับบั๊กการ์ดจอทำงาน clock กินไฟประมาณ 200 วัตต์ CPU ครับรอนิดหนึ่งเกมนี้ประมวลผลเยอะอยู่ ชุดลมนะครับ ชุดลม RGB AMD อะไรวะแวตอะไรสักอย่างลืมชื่อไปแล้ว 4.4 กิกะเฮิรตซ์ 4.4 4.7 วิ่งอยู่ประมาณนี้ clock CPU speed มันกินไฟ100กว่าวัตต์ เกมนี้กินไฟเยอะเนี่ย CPU RAM ใช้ไป 15 กิกโดยประมาณ 14 กว่าๆตามนี้ เป็นอย่างไรพร้อมสตาร์ทเอามาเทียบกันระหว่าง 5060 Ti RAM 16 กิกกับตัวนี้ RAM 8 กิก 3070 Ti ราคาต่างกันเป็นหมื่น
October 3rd.
ผมชอบเทียบแบบนี้อยู่แล้ว
Intel confirmed ID's top brass were meeting near the Olympic Hotel.
เอาไว้ให้คิด เฉยๆ ข้ามได้ไหมอย่าข้าม เลยอะ
Why are they burning tires?
โอเค
Signals to the militia that we're coming!
ภาพสวยครับ มีโหลดนิดนึง
Jumpers proceed to the landing zone
ไม่รู้ว่าปรับอะไรอยู่ น่าจะยังไม่ปรับสุด เพราะว่าภาพมีรอยหยักเยอะ อ่ะ 3070 ครับ Full HD ครับ Ultimate แล้วนะครับ โอ้ยปรับสุดแล้วเนี่ย Ultimate หมดเลยครับ DLSS ครับผม Quality สูงสุดนะครับ เอาแบบชัดสุดๆ Reflect นู่นนี่ Frame Gen เปิดครับ โอเค มันสุดแล้วครับเพื่อนๆ สุดแบบ Full HD ครับ เป็นแบบนี้เลย รอลงครับ รอลง กระตุกตัวเนี่ย แต่เฟรมดีอยู่ ขนาดอยู่บนเครื่องบินอาจจะแบบ Object Detail มันเยอะไง มันเลยโหลดหนักมาก เพราะอะไรมันแค่8กิก ข้อเสียของมันคือ8กิก และการ์ดเก่ากินไฟเยอะกว่าซีรีส์ 5,000 ประมาณนี้ แต่เรื่องราคานี่ดีกว่าเยอะเลย เพราะว่าเป็นมือสองเนาะ 8,000 9,000 น่ะ มันมีบั๊ก โอเคลงแล้ว โอเค เล่นแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอ้ยเฟรมดีนะ พอเล่นปุ๊บเฟรมดี ใช้ได้เลย
Check your corner.
ปิดไฟปุ๊บ ยังไงวะ กดที โอ้ กด Y ภาคนี้กด Y โอ้ frame rate เล่นได้เลยนะครับ เป็นการ์ดเก่าที่เล่นเกมได้ ปรับสุด Black Hawk Down เลยนะ คือเป็นเกมที่ภาพสวยนะครับ นี่การ์ด 30 ปีที่แล้วยังเล่นเกมปัจจุบันภาพสวย หนักๆได้สบายนะครับเพื่อนๆเห็นไหม โอ้ย 80 90 ครับ 90 กว่าครับ เดี๋ยวผมก็ test กับ 5060 Ti RAM 16 กิกเหมือนกัน ปรับสุดในแบบของเขาอันนู้นอาจจะมี Multi Frame Gen แต่เราจะมาดูความคุ้มค่าว่าเป็นอย่างไร ข้อดีของ 3070 Ti การ์ดเก่าก็คือราคาดี 2 ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ 3 frame rate ยังดีอยู่ ไม่ขี้เหร่เล่นได้ครับ 80 90 เนี่ย ถือว่าผ่านแล้ว ตามมนุษย์เราโอเค ลื่นถือว่าลื่น กินแรมเยอะ โอ้โห เอาเรื่อง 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 ส่วนการ์ดใหม่ครับ แพงกว่าเป็นหมื่นนะ 5060 Ti ตัวแรม8กิก ถ้าเทียบประมาณ 15,000 ถึง 17,000 18,000 แต่ถ้าตัว 16 กิก มี 17,000 ถึง 20,000 กว่า เนื่องจากก็เจอ resale ของร้านไปแล้ว ไม่ต้องของคนทั่วไปที่ซื้อไปขายนะ ร้านก็แพงแล้ว แล้วก็ไปบวกกันอีกนิดนึงอีกต่างหาก <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อมือสองก็คุ้ม ถ้าหาซื้อได้และสภาพการ์ดดี มันก็อยู่กับเราได้ยาว อยู่ได้อีกหลายปี เกมใหม่ๆก็ยังเล่นได้เชื่อผม นะครับ เกมใหม่ๆก็ยังเล่นได้ อย่างเกมนี้และปีนี้ 3-4 ปีผ่านมามันยังเล่นได้อยู่เลยเห็นปะ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะตัวตึงของ Full HD ครับ ยังเล่นได้อยู่หลายๆเกม ค่อนข้างแรงนะครับ
Enemy contact!
จังหวะปะทะ มาครับ
Swapping mags! I'm pinned down!
อะไรวะลืมไปแล้ว กด G ยังไง เดี๋ยวนะ
Grenade, move!
แป๊บหนึ่ง ใส่ปุ่มก่อน ปุ่มหลุด <laughs> ปุ่มคีย์บอร์ดของผมใช้ตัวเก่า คือ
Contact!
มันหลุดง่าย มาก
Get them off me!
แป๊บนึง โอเค มันชอบบั๊กอะนี่บั๊กอีกปะเนี่ย เหมือนตอนที่เล่น cast เกมเลยอะ ตายไปแล้วมั้งตายไปแล้ว ประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่าเรามาดูแค่ frame rate เนาะ มันเฉลี่ยแล้วมันถือมาเล่นได้ 80-90 ครับ ปรับสุดทุกอย่างครับ Delta Force Black Hawk Down เดี๋ยวมาเจอกันตอน 5060 Ti RAM 16 GB แล้วเฟรมได้เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับการ์ดเก่าตัวนี้ 8-9 พัน หาซื้อตามพ่อค้าคนกลาง Lazada Shopee อะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ถ้าอยากหาซื้อปลอดภัยยังไง ก็ขอให้ซื้อกันได้ดีๆแล้วกัน ถ้าเล่นการ์ดเก่า ถ้าใครอยากเล่นการ์ดใหม่ๆมี multi frame gen ก็ว่ากันไปเฟรมเยอะกว่านี้ แต่ถ้าเอาความคุ้มค่าในยุคนี้ถือว่าผ่านนะครับ 3070 Ti ยังปรับสุดเกมใหม่ๆได้ แล้ว frame rate ก็ยังดีอยู่ครับ ฝากไว้คิดเฉยๆเจอกันเกมหน้า